เผยสเปคหลัก OnePlus เก้า และ OnePlus เก้า Pro ใช้ชิป Snapdragon แปดแปดแปด ตัวท็อปรุ่นล่าสุด ให้จอเจาะรู พร้อมค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เผยสเปคหลัก OnePlus เก้า และ OnePlus เก้า Pro ใช้ชิป Snapdragon แปดแปดแปด ตัวท็อปรุ่นล่าสุด ให้จอเจาะรู พร้อมค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ก่อนหน้านี้เคยมีภาพ render และเครื่องจริงเผยออกมาให้เห็นกันบ้างแล้วนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus เก้า และ OnePlus เก้า Pro โดยคาดว่าจะเปิดตัวในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ครับ ซึ่งสมาร์ทโฟนทั้งสองรุ่นนี้จะมีหน้าจอแบบเจาะรูขนาด สามจุดแปด มิลลิเมตร ล่าสุดครับก็ได้มีข้อมูลใหม่จากทาง Digital Chat Station ได้อ้างว่าสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus เก้า Pro จะมีหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด คิว เอช ดี Plus พร้อมค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ โดยเป็นจอขอบโค้ง ซึ่งสอดคล้องกับอีกข้อมูลก่อนหน้านี้ครับ ที่ระบุว่ารุ่นปกติใช้หน้าจอแบน Full เอช ดี Plus ขนาด หกจุดห้าห้า นิ้ว มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นอกจากนี้ครับ ทางแหล่งข่าวยังอ้างอีกว่า OnePlus เก้า และ OnePlus เก้า Pro จะมีตัวเครื่องหนา แปด มิลลิเมตร และ แปดจุดห้า มิลลิเมตรครับ แต่จะหนักไม่เกิน สองร้อย กรัม ซึ่งทั้งสองรุ่นใช้ชิป Snapdragon แปดแปดแปด ตัวท็อปรุ่นล่าสุด ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์และน่าจะรองรับชาร์จไวผ่านสาย หกสิบห้า วัตต์ในรุ่น Pro และ สี่สิบห้า วัตต์ในรุ่นปกติด้วยครับ ส่วนสเปคที่เหลือเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ